สวัสดีครับ ลูกอีสานพลัดถิ่นครับมื้อนี้มาใส่เบ็ดอ่างเก็บน้ำดอกไก่ครับ เบ็ดเฮ็ดแล้วใหม่ๆครับ
อู้อ่าง
ตัวหนึ่งครับ เยี่ยมันจะได้หรือบ่เอาแล้ว
ครับ สรุปผลงานตอนเช้า จิ้งหรีด
แซ่บครับของแซ่บ
ปลาเบ็ด
สวัสดีครับ ลูกอีสานพลัดถิ่นครับมื้อนี้มาใส่เบ็ดอ่างเก็บน้ำดอกไก่ครับ เบ็ดเฮ็ดแล้วใหม่ๆครับ
อู้อ่างไม้
ใส่ เหยื่อใส่เดือนครับมื้อนี้ใส่เดือนปลาหมึก
ใส่เดือนปลาหมึกแห้งหาหวกบ่ได้
มีหอยบอกหอยนะครับสามเกลือมื้อนี้สามเกลือ
หาอยู่หากินนี่โอ้ไม้สวยนี่
อ่างเก็บน้ำดอกไก่นะครับปลวกแดงระยองครับ ลูกอีสานพลัดถิ่นมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ต้องหากินแบบนี้แหละครับวันหยุด
โอ้ไม้ตกไม้นี่เขาเจ้าเขาเจ้าสิมาตกปลาบ่วะนั่นตุ่นอ้อยอ่ะ
นี่เมียร้อยมันวะ
<laughs> ลอยคักโพดนั่น
เป็นลืมได้นี่ลืมได้แท้นี่
เงียจิ้งหรีดหมดนะเอ๊ะใส่แล้วลืมกู
ลงแล้ว
เต็มมือได้บ่นั่นจนแห้งไว้แล้วจิ้งหรีดเอ้ยเฮาก็ใส่ลงไปเลยพุ่น
ใส่นี่ละน้ำมันมีกัน
เอา หวกใส่ก่อน
มีหัวกันเลยเออว้า
ออกมาหลาย
ย่านยิบบ่ได้
โอ้ยเอาเบ็ดอันไหมเอาเบ็ดตัวขาวน่ะอันนี้มันใหญ่โพดวะหางมันสิ
เก็บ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 โอ้ยเฮียเปล่าลายยามันคำ ได้ล่ะ เบิดแล้วบ่
เบิดเลยวะออกมาสี่ตัวเมื่อกี้
นะ
ไปทางขวาจี ใส่ไปทางขวาเนี่ยเออแถวนั่นแหละ
อู้ดินแข็ง
เสียบเป็นเอ็นที่ละ เสียบเขาอยู่บ่
ไปรับต่อไปครับพี่ ลังต่อไปเลย ผมมีโรงเรียนบ่แห้งหน่อยอยู่
เอ๊ะก้อนอย่าไว้นะ เออ
ใส่เงี้ยหัวกันครับ เป็นแปลนแบบนี้ ใส่ลูกหัวกัน ปกติเงี้ยหัวมันต้องใส่น้ำหน้าเขาเขียวๆ อู้
เสียบบ่เข้าบ่ ลงไปอีกหุ่นแถวหญ้าหุ่น เออนั่นละแถวนั้นไว้ได้บ่
โอ้ยใส่เบ็ดจนหน้าแดง ถอนมัน อย่าถอนเด้อ
คันก็เอาเขามาเสียบในป่าหญ้าติได้บ่มันเสียบได้อยู่บ่
มันเก่งมันถอนไปโลด <laughs> มันเก่งมันถอนไปโลด
ไป ครับใส่เบิ่งสองหลังนะครับเดี๋ยวฝ่าแซงครับนี่สีคำ ไปไปพุ่นละ
ใส่เบ็ดน้ำกัน เขียดครับพี่น้อง ได้บ่ อึ๊บ นี่ บ่เหลือบ่เหลือ ไปครับพี่น้องไปหาตัวต่อไป อันนี้ตัวหนึ่งพี่น้อง ถึงจะได้หรือบ่ เอาแล้ว
เขียดขี้โม่
อ่า เย่เย่เย่ เบิ่งตัวนี้ครับ อ้อ
เอาไปออมสิว่าไข่ก็ใส่เบ็ดอยู่วันนี้
ใส่เบ็ดปลาไปกินกับปดใส่ถุงคือเก่าแล้ว
ไปเอาไป
ยามเบ็ดครับโอ้นี่ยินเสียงดินครับ แต่บ่ฮู้ว่าถึกเบ็ดบ่ ต้องไปเบิ่งครับไปเบิ่ง ยินเสียงดินอยู่เด้
เงี้ยร้อน
ตอนบ่
เงี้ยอย่างว่านี่
หวกบ่
มอง
บ่แม่นนะ
อย่างว่ามี
โอ้หล่อนปลาซิวกินบ่
จักเงี้ยอย่างว่าจำ
เปลี่ยนใส่เงี้ยเขียดไอ้ เปลี่ยนใส่เงี้ยเขียดเลย
คือบ่
เออ
มาเขียนนะ เหมือนปลาหมึกแข็งบ่ ที่จะปลาหมึกใส่มาข้างใน
เขียดสั่นลงกันได้ <laughs> เปิดเอา <laughs> มันปีนได้เด้
โอ้ โอ้ โอ้โหถ้าออกด้วยนี่
ปีนได้ปีนขึ้นมาเรางุ่มเลย เปลี่ยนเหยื่อครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียด ไปเบื้องหลังต่อไปครับ มีตัวบ่ มีตัวให้ลิ้มลองบ่ หลังหนีบ่ถือครับ ได้ยินเสียงดิ้นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ มีตัวบ่ ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง
นี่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 
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกหรือปลากด
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกบ่โอ้ปลาเนี่ยดี ปลาเนี่ยดีครับ หลุดมา ลายหลังครับ
โอ้ยตุยแล้วตุยแล้ว
ก็ตายไว้แท้
โอ้ยเบาใจแบบนั้นเนี่ย ตุยตุย
โอ้ใส่ถุง
ปลาดุก
ไปแยง
ตัวเล็กตัวเล็กแหกมัน
ตัวแรกครับตัวแรกโอ้ยวายมันปรากฏ
กินเงี้ยอย่างว่าตัวนี้ ไอเดือน
ใส่เดือน
โอ้ยปลาหมึกนี่
ปลาหมึก
เงี้ยปลาหมึกแห้ง
โอ้ปลาหมึกใส่น้ำตื้นครับ ปลาหมึกใส่น้ำตื้นน้ำขอดขอด
เดี๋ยวใส่ไปไหม
เดี๋ยวได้ยินเสียงบ่อนอยู่ไสนั่นตัวนี้ <laughs>
คนละตัววะ
คนละตัวบ่ ไปเบิ้งไปเบิ้งตัวไหน นี่มันสวบอยู่ในป่าบ่ หลังนี่ก็สายตึงอยู่เด้ เบิ้งดู
โอ้ยมันกินอยู่เต็มบ่อยู่แล้วนี่
พุ่นนะ
รุดแล้วรุดแล้ว
ดึงไปพันอยู่ในหญ้าพุ่น
รุดแล้วรุดแล้ว
รุดครับพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับ ตัวนึงครับ ยังดึงนุบๆอยู่นี่ ไปเนาะ ปลาดุก ปลากด ปลากดครับ ปลากดปลากด ปลากดหน่อย
โอ้ไม่ได้กินเลยแก
กินเลือกอยู่เด้
ต้องใครองลอง
กินปลาหมึก เพราะว่าแถวนี้ใส่ปลาหมึก เหยื่อปลาหมึกแห้งครับ มันกินปลาหมึกแห้ง
มันเป็นหัวปะ
ว้า
มันเบ็ดทั้งเพื่อเพียว
ดึงถอยดึงถอยดึงถอยลง
มันจะขึ้นมาแล้ว
ปลดบ่ได้ครับกินเล็ก เอาคันไม้ใส่เลย แม่นๆปลาติเบ็ด มันลอยไปแล้ว แต่แรกมันลอยคู่กันอยู่ ไปเบิ่งไปเบิ่ง ปักเบ็ดอ่างเก็บน้ำดอกไก่ครับ วิธี โคตรเน็ตงานวันหยุดครับบ่มีหยังเฮ็ดมา หาปลา ปลาคอหรือปลาโด อ่างเก็บน้ำดอกกายปลวกแดงระยองครับ กินเลิกวะ
บ่ที่มุมปาก
มุมปากแล้วน้องเงียเขียนเนาะ เอาคืนมาก่อนวะ
ใจเย็นใจเย็น ปล่อยกูจับตัวมันก่อนไหม
<laughs> เออคืนมา
อ้วนตับเลยปะ
อ่า โอเคครับ ผ่านมันใจเด้
เนี่ย เย้
นี่ครับ เออ หนึ่งตัว ไอ้ตัวเมียมันลอยเนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวเอาเขียนมาปักไว้เหมือนเก่า เอาเอาบ่ได้กิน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  <laughs> เอาใส่ถุงก่อนจะดอกจังปวด <laughs> เล่นเสียวอยู่ได้เว้ย <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับ สวัสดีครับลูอีสานพาทิน มากู้เบ็ดในมื้อเช้าครับ มายามเบ็ด บรรยากาศเช้าๆกับอ่างเก็บน้ำดอกไก่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าจะ มีตัวเห็นบ่ ไปเบิ่งกันเลยครับ ไปครับไปเบื้องหลังแรกกันเลยครับ บรรยากาศเช้าๆจะมีตัวเห็นบ่ อู้มีดินครับมีดิน มันดินอยู่เบียดเฮาดินอยู่ไส ดินอยู่ไส รุดบ่ เอาเก็บมาเลย
จนเป็นขี้ต้มปวกนะ ไปยังไป
ไปครับไปเบื้องหลังที่สองครับ อ่างเก็บน้ำดอกไก่ครับ หลังที่สองก็บ่ถือ อืมดินใส่น้อกี่เนาะ
นี่แหละมันมีฟองน้ำมีอย่างนี้คือจังฝาดิน
อู้ ขั้นโกงเลยครับพี่น้อง อู้เห็นปะ
เดี๋ยวไปทางมันไม่ได้อะไร
นี่ครับ
ทันโกงเลย
ขั้นโกงเลย
อันนี้อยู่ไปแล้ว โอ้ปลาคอ
เอาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
ชุบ
พอมีแต้มแล้วครับ
หนึ่งแต้มเช้านี้
พอมีแต้มครับพอมีแต้ม มา หนึ่งแต้มครับผม กินเลิกวะ
ไหนวะ เขียด
โอ้กินเลิก บ่ได้บ่บ่ได้ตัดสายเลย พี่อีเยอะแยะ ตัดเลยมีดในลุงไม้เจ้าอะ
การจกทุน
ไปกันเรื่อยๆครับ มีโตเพิ่มอีกบ่ เบิ่งบรรยากาศเช้าๆครับ อ่างเก็บน้ำดอกกายครับ
ไปว่ามีขั้นใดอะไรเลยวะ
พื้นที่น้ำมันกว้างเนาะมันก็ ป่ามันก็กระจาย ไปเรื่อยๆครับเบิ่งว่าสิมีตัวบ่ <coughs> ฝากติดตามช่องลูกอีสานพลัดถิ่นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้พี่น้องได้รับชมต่อไป
อันนี้เขียดด้วยนะคือหลอนวะ
มันหลุดแหละ
โอ้นี่สายปิ๊บปีโบอยู่วะ
อยู่ปะ
โบอยู่ตรงนี้ โบดึงเลย เสียใจเป็นปีโบอยู่ ดึงขึ้นไปกินซื่อ
เบิ่งครับพี่น้อง อึ เบ็ดเบ็ดเบ็ด เบ็ดนี่ยัง บ่มีหน้าอีเนาะ
ๆโบ
เบ็ดก็สิเบ็ดเพิ่นตัว
อืม
อีกครับตัวหนึ่ง
เขียดเขียด อืม
นี่ละ ใส่กำลังพอดีต้มส้ม
โอ้ยหนึ่งแต้ม สวยๆ
อีกตัวหนึ่งครับ เยี่ยหมานอยู่เด้มื้อนี้ถือว่าหมานได้นี่
ปลาตัวอ้วนดีครับ นะ
ไปล้างต่อไปครับ พอได้อยู่ครับ <laughs> ปลาคอ
บ่ใหญ่ดอกประมาณ ขีดสองขีดนี่แหละ เอาพื้นมาใส่ไปอีกจัก สองสามโมงเช้าจังยามเนาะ
กำลังดินกำลังนี่เนาะ
อืม ไม้ยังงามเลยหม้องนี้ คิดว่าสิได้ได้อยู่ใต้แพ
นี่แหล้วลอยมันดิ้นแนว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 จังซี่ก็ สวบกบเนี่ยก็บ่เนาะ เบิ่งดูหลังนี้เป็นจังซี่เงี้ยอันเขียดบ่
เขียดเขียด
อยู่บ่ล่ะ
บ่อยู่ดอก โอ้ยไปจ้อย
โอ้ยหลุดครับพี่น้อง
แต่สิได้ หลุดเฉย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่ก็ปลาหมึกแห้งบ่อยู่บ่กิน
บรรยากาศเช้าๆอ่างเก็บน้ำดอกไก่ระยองนะครับ ครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ฝากติดตามให้ช่องลูกอีสานพลัดถิ่น ไหนเด้อครับเด้อ เอาเงียกี่ซ่อนก็รู้ตอนนั้นหล่อน สามหลังสุดท้าย กับบรรยากาศเศร้าๆ เมื่อแล้วครับเดี๋ยว ไปสรุปผลงาน ให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ ก็หมานอยู่ครับพ่อได้อยากได้กินอยู่มื้อนี้
ปลาดิ้นบึ้มๆข้างใน
แต่บ่ออกมากินแม่นบ่ <laughs> ยังยังยังบ่ถึงขาด ไปครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานในเบิง
ครับ
สรุปผลงานครับ
สรุปผลงานตอนเช้า
ได้
อันนี้
สี่แต้มห้าแต้มหกแต้มครับ
ปลาเบ็ด เบ็ดปลาคอ สี่ตัว ปลากดตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่ง อันนี้ปลา ปลาเบ็ด ตกอันนี้ ปลาตก ปลาตกห่ำ ปลาตะเพียน ปึ๊บปึ๊บ
ก็พอได้กินนี่ครับ
พอได้กินพอได้กิน
ครับ
ครับ
ใส่กัน สวยๆต้มครับต้ม
ไปโอเค